กายาวาจาจิตตัง ภูมิพลังรูปการ ขออัญเชิญบุญญา กายแข็งแรงให้ร่ำรวยเงินทอง ทั้งทรัพย์สินทอง
ลูกหลานเกิดหลังเกิดรุ่นตาบ่ดี แม่บ่เปิดตา บ่เปิดให้ลูกลูกเห็นก็บ่เห็น
เปิดตาเห็นในเพียงน้อย
เออ
โอ้ขาดเอาด้วยยามดีเลยครับ หาบ่ได้ เอาไปใกล้ๆ
ใครมีช่วยจับมาให้หน่อยนะ
อยู่ในความฝันเฮาแม่นบ่
แม่นอยู่ในความ
อ่าเราจะได้ถ่ายรูปไว้ก็อนุโมทนาบุญกับญาติโยมทุกท่านนะเรียนเชิญทุกท่านนะต่อไปไปเปิด
ครับ
เพิ่นหลังมา
เปิดเพลงหน่อย
เอาตะเคียนขึ้นเอาเรือขึ้น
ครับ ตอนตอนในความฝันฝันว่าไหนนะ ไม่ได้เลขตัวใด
โสกันเพิ่นเว้ากันเพิ่นเบิ่งแม่ตะเคียนแล้วเพิ่นเลยโสกันเว้ากันซื่อๆแปดหกห้า
ครับ อ๋อเพิ่นว่าว่าตัวใดครับ แปดหกห้า
เออเพิ่นโสกันซื่อ
ครับครับ
ธรรมดา